สนับสนุนโดย มาตรฐานเรามาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
อินเตอร์คลีน น้ำยาบ้วนปากสูตรสมุนไพร ทำความสะอาดช่องปากอย่างล้ำลึก กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
คุณผู้ชมครับในช่วงนี้นะฮะเราพาคุณผู้ชมครับไปดูการบูรณาการนะครับการทำงานของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรนะครับซึ่งวันนี้พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดฉะเชิงเทรานะครับไปดูเรื่องของการแก้ไขปัญหาโควิด -19 ซึ่งตอนนี้เองนะฮะต้องบอกเลยว่าเป็นปัญหาสำคัญนะครับในการที่จะต้องบูรณาการช่วยเหลือกันซึ่งทางกองอำนวยการความมั่นคงภายในราชอาณาจักรฉะเชิงเทรานะครับจะร่วมแก้ไขปัญหาและมีโมเดลในการแก้ไขปัญหาโควิด
ค่ะ
-19 อย่างไรไปติดตามชมพร้อมๆกันเลยครับ
กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ส่งผลกระทบไปยังทุกพื้นที่ของประเทศไทย การแก้ปัญหาอย่างจริงจัง และเกิดความร่วมมือจากทุกฝ่ายแบบบูรณาการ ถือเป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุด สามารถช่วยคลี่คลายปัญหา และลดความรุนแรงของผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นได้ อย่างเช่นในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราที่มีกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมบูรณาการในการแก้ปัญหา
ในส่วนของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทรา ซึ่งมี นายไมตรีไตรติลานันท์ผู้ว่าการจังหวัดฉะเชิงเทราในฐานะ ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับท่านก็เน้น ในการทำงาน ในเชิงบูรณาการกับทุกภาคส่วนนะครับ ซึ่งตรงกับหน้าที่ของกอรมนนะครับคือ การวางแผน อำนวยการประสานงานกับ ทุกภาคส่วน ในการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ เรามีการ ประชุม บูรณาการ ภายใต้คณะ กรรมการโรคติดต่อจังหวัดฉะเชิงเทรา
ในการแก้ปัญหาสถานการณ์โควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดฉะเชิงเทรากองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทราได้ทำงานบูรณาการในการแก้ปัญหา ประชุมแก้ไขปัญหา ตั้งจุดตรวจ นำเจ้าหน้าที่ไปอำนวยความสะดวกในจุดต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งโรงพยาบาลสนาม การบริการฉีดวัคซีน
มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ครับด้วยนโยบายของจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับโดยท่านผู้ว่าแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาท่านศาสตราจารย์อเนกนะครับท่านอธิการบดีนะครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.ดวงพรนะครับ มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะใช้สถานที่เป็นที่ฉีดวัคซีนสถานที่การอำนวยความสะดวกนะครับพื้นที่นะครับเรามีความร่วมมือกับจังหวัดมีกรมน.จังหวัดนะครับมีทหารช.พันช่างนะครับ จิตอาสานะครับมาร่วมกันช่วยเหลือนะครับพี่น้องประชาชนอำนวยความสะดวกในการขึ้นวีลแชร์แล้วก็ด้านอื่นๆที่จอดรถต่างๆนะครับ
วันนี้ผม มารับวัคซีนเข็มที่2แอสตราเซเนกานะครับสถานที่ก็มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ฉะเชิงเทราครับตอนนี้ค่อนข้างสะดวกมากนะครับตั้งแต่ การจัดคิวนะครับการจัดคิวมีเจ้าหน้าที่ ทหารแล้วก็กรมน.จังหวัดแล้วก็คุณหมอนะครับคอยอำนวยความสะดวกจัดคิว แล้วก็ค่อนข้างที่จะรวดเร็วมากครับวันนี้ได้รับความสะดวกมากครับ
สถานที่พักคอยเนี้ยที่เราภูมิใจมากเลยเนี่ยก็คือว่า เป็นสถานที่พักคอยที่เป็นของเอกชนนะฮะโดยดร.กิติพงศ์กิติยารักษ์เนี่ยท่านให้เราใช้ที่ฟรีๆโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับ ที่บอกว่าเป็นสถานที่นอกจากรักษาอาการป่วยแล้วเนี่ยเป็นที่รักษาเยียวยาทางจิตใจก็คือว่าที่นี่จะเป็นสถานที่พักคอยที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันเลยนะครับบรรยากาศคล้ายๆรีสอร์ทนะครับมี Wi-Fi มีมุมพักผ่อนมีทีวีให้ดูมีสวนหย่อมให้เดินเล่นห้องน้ำห้องท่าเนี่ย10 กว่าห้องแยกหญิงชายชัดเจนนะฮะสุขภัณฑ์เนี่ยมาตรฐานระดับโรงแรมครับคืออย่างนี้อำเภอคิดว่าเนี่ยสถานที่พักคอยหรือโรงพยาบาลเนี่ยนอกจากรักษาให้คนป่วยหายทางกายแล้วเนี่ยอยากจะเป็นการบำบัดจิตใจไปด้วยนะครับก็คือให้เขาได้ผ่อนคลายเรื่องจิตใจไปด้วยก็เลยต้องทำตรงนี้เกิดขึ้นมาครับ เป็นสถานที่พักคอยที่ดูแลคนป่วยระยะ สีเขียวก็คือติดเชื้อแต่ไม่มีอาการนะครับที่นี่มันมีทั้งหมดรองรับผู้ป่วยได้40 เตียงนะครับเราเรียกเต็มๆว่าเป็นสถานที่พักคอยใต้ร่มพระบารมีอำเภอคลองเขื่อนครับ
นอกจากนี้การแก้ปัญหาที่ตรงจุดคือ เริ่มจากปัญหาที่ประชาชนได้รับความเดือดร้อน จึงได้มีการจัดตั้งศูนย์ call center เพื่อรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนในทุกๆเรื่อง ที่คนฉะเชิงเทรารู้จักกันดีคือ ศูนย์ call center 8 ริ้วไม่ทิ้งกัน
สวัสดีครับ คอลเซ็นเตอร์แปดริ้วไม่ทิ้งกันครับกฤษดารับสายครับ ติดต่อแจ้งเหตุเรื่องใดครับ
ศูนย์ call center ช่วยเหลือประชาชน 8 ริ้วไม่ทิ้งกันตั้งขึ้นเพื่อ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่มีความเดือดร้อนนะครับ
ในเบื้องแรกได้รับบัญชาจากท่านผู้ว่า ว่าต้องการระบบ call center ที่ ไม่เหมือน call center ในภายหลังท่านผู้ว่าก็เฉลยว่าไม่ได้ไม่ต้องการให้ประชาชนรอ แม้แต่เพียงกระทั่งว่ากด1กด2กด3กด4ไม่ต้องการต้องการให้ประชาชนโทรมาแล้วต้องรับได้ภายใน15วิเราก็เป็นตั้ง concept ว่าเป็น call center ในยุคใหม่ ในยุคสงคราม กับโควิด ฉะนั้น agent หรือคนที่รับคู่สายเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ ที่ปฏิบัติกันอยู่แล้วล่ะของแต่ละฝ่าย
มีหน้าที่รับสายด่วนโควิดค่ะ ตั้งแต่ระลอกที่ 1 จนถึงบัดนี้ค่ะณระลอกที่ 3 นี้เลยนะคะ ก็จะเป็นเรื่องการเจ็บป่วยนะคะ ที่มีอาการแล้วก็รู้สึกว่าต้องการที่พึ่งนะคะ ต้องการหาเตียง ต้องการได้รับคำปรึกษา และก็ต้องการคนที่จะดูแลเขาได้ค่ะ ซึ่งสิ่งเลยที่มีอยู่ในเรื่องของการให้คำปรึกษานี่คือสำคัญที่สุดค่ะ แล้วก็ให้กำลังใจ แล้วก็ให้คำแนะนำในเรื่องการดูแลตัวเองนะคะ ในการที่ปฏิบัติตัวระหว่างที่ ติดเชื้อจนถึงหายแล้วกลับมาพักฟื้นที่บ้านนะคะ ซึ่งดิฉันรับมาตลอดแล้วก็รับ 24 ชั่วโมงนะคะ
พร้อมที่จะรับโทรศัพท์แบบนี้ไปตลอดไหมคะ
พร้อมค่ะ <laughs> เมื่อได้รับความไว้วางใจจากประชาชนนะคะ ประชาชนได้รับการดูแลช่วยเหลือจากทางสาธารณสุขและทางส่วนกลางนะคะ ทั้งหมดเลยนะคะ ในจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะดิฉันก็มีความสุขทุกครั้งที่ประชาชน ได้การดูแลแล้วก็
หน้าที่หลักของกรมน.ก็คือเป็นหน่วยงานบูรณาการประสานงานกับหน่วยงานความมั่นคงในพื้นที่ทุกรูปแบบนะครับเราจะรู้หน่วยงานทุกหน่วยงาน ที่สามารถตอบโจทย์ในเรื่องปัญหาของประชาชนที่เกิดขึ้น อย่างเช่นถ้าเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์โควิดซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นสงครามเชื้อโรคเนี่ย นะครับผมก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือสาธารณสุขจังหวัด นะครับซึ่งก็อยู่ในทีมงานของ call center แปดริ้วไม่ทิ้งกันนะครับในตัวนี้ ถ้าจะถามตอบในเรื่องของความมั่นคงด้านอื่นๆนะครับ โควิด มันไม่ใช่เรื่องเชื้อโรคอย่างเดียวมันจะมีเรื่องอื่นที่ปัญหามากมายเช่นเรื่องยาเสพติดเรื่องแรงงานต่างด้าวเรื่องสถานการณ์สิ่งแวดล้อมที่ถูกกระทำในพื้นที่ทางกรมน.เราก็ประสานงานนะครับโดยให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบที่เกี่ยวข้องลงดำเนินการแก้ไขปัญหาได้ทันท่วงทีครับ
ของเราเนี่ยจะเป็น ผู้ว่ามอบหมายให้เป็นฝ่ายสนับสนุนเรื่องทางการบริหารการอำนวยการของศูนย์ call center เราก็จะทำตั้งแต่การรวบรวมรายชื่อของเจ้าหน้าที่ call center นะครับแล้วก็ มีการจัดทำผังของกลุ่มงานแต่ละกลุ่ม เรื่องเตียงเรื่องวัคซีนพวกเนี้ยแล้วก็เรื่อง การรายงานตัวการแจ้งเบาะแสกลุ่มเสี่ยงเรื่องแจ้งเบาะแสทั่วๆไปทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีแบบ เราก็จะมีการเช็ค เจ้าหน้าที่เช็คความพร้อมว่า แต่ละวันเนี่ยมีคนรอรับสายอยู่ตลอดใช่ไหมอะไรเงี้ย call center เนี่ยความจริงไม่ได้ตั้งมาเพื่อที่จะช่วยแค่โควิดอย่างเดียวเนาะเพียงแต่ว่าโควิดตอนนี้มันเป็นประเด็นสำคัญประเด็นหลักก็เลยหยิบยกมาเป็น เรื่องหลักในการให้ความช่วยเหลือแต่จริงๆ call center ตัวเนี้ยเขาตั้งมาเพื่อช่วยเหลือปัญหาความเดือดร้อนทุกเรื่องของประชาชนในแปดริ้วเรานะ
ไม่เพียงช่วยแก้ไขปัญหาในด้านต่างๆ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดฉะเชิงเทรายังเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบในช่วงสถานการณ์โควิด ก็ได้ลงพื้นที่นำสิ่งของไปมอบให้ในทุกพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบ
ลุงเป็นไงวันนี้ได้
เหนื่อย
เหนื่อยอ่ะไม่ใช่ทางอำเภอกับกรมนจังหวัดเขาเอาของมาให้
ขอบคุณมากครับ
ครับ
กรมน.จังหวัดเนี่ยจะเข้ามาช่วยในพื้นที่มากไม่ใช่เฉพาะในคลองเขื่อนนะครับในอำเภอต่างๆเนี่ยกรมน.ก็จะเข้าไปช่วยดู แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะ คนป่วยกรมน.เนี่ยจะเข้าไปดูแลเยียวยาผู้ยากไร้ทั้งหมดนะครับและที่สำคัญคือให้ตามบ้านเรือนต่างๆที่เขาประสบความยากลำบากเนื่องจากสถานการณ์โควิดครับโรคโควิดเนี่ยเป็นโรคอุบัติใหม่นะครับที่เกิดขึ้นครั้งแรกนะฮะในโลกนี้เนี่ย คือเหตุการณ์นี้ไม่เกิดขึ้นนัก จะอาศัยลำพังเฉพาะภาครัฐทำอย่างเดียวมันไม่สำเร็จนะครับแต่ที่นี่เนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่ายภาครัฐภาคประชาชนภาคเอกชนนะครับประชาชนจิตอาสาหรือแม้แต่กรมน.จังหวัดเองก็เข้ามาร่วมช่วยกันนะครับคือมันไม่สามารถหน่วยใดหน่วยหนึ่งทำได้สำเร็จที่นี่ประสบความสำเร็จได้ก็ด้วยความร่วมมือจากทุกๆคนนะครับ
กอรมนเป็นหน่วยบูรณาการในการทำงานร่วมกันทุกฝ่ายในการแก้ไขปัญหาภัยคุกคามของประเทศนะครับ ในด้านต่างๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือปัญหาที่เห็นชัดๆคือปัญหาโควิด -19 ของบ้านเราเนี่ย ต้องใช้การบูรณาการในการทำงานกอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสเราก็จะดูแลกันนะในเรื่องความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับ โดยใช้หลักการว่า บูรณาการทุกภาคส่วนพลเรือนตำรวจทหารพ่อค้า ประชาชนนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนผ่านวิกฤตตรงนี้ไปได้
กอรมน เป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส
ขอบคุณกอรมนนะคะ